สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาทำการคำนวณนะคะส่งตัวบนนะคะเก้าคู่ชุดตรงกันนะคะก่อนที่เข้าการคำนวณนะคะเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันนะคะคำเตือนคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นโดยใส่ข้อมูลทางสถิติและความน่าจะเป็นเท่านั้นจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีจากช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการคำนวณกันนะคะ สองตัวบนนะคะเก้าคู่ชุดตรงนะคะสถิตินะคะยี่สิบเอ็ดงวดนะคะเป็นสูตรใหม่นะคะลงให้งวดนี้เป็นงวดแรกนะ เริ่มเดินนะคะตั้งแต่งวดที่ออกเก้าศูนย์สามนะคะสิบศูนย์นะคะหน่วยสามนะคะงวดต่อมาออกสองเจ็ดสองนะคะ สิบเจ็ดหน่วยสองนะคะงวดต่อมาออกแปดเจ็ดสองนะคะสิบเจ็ดหน่วยสองนะคะงวดต่อมาออกหกศูนย์ห้า สิบศูนย์หน่วยห้านะคะงวดต่อมาออกห้าสามศูนย์สิบสามหน่วยศูนย์นะคะงวดต่อมาออกที่สี่ห้าสาม สิบห้าหน่วยสามนะคะ งวดต่อมาออกที่เจ็ดแปดสองสิบแปดหน่วยสองนะคะงวดต่อมาออกที่สี่เจ็ดแปด สิบเจ็ดนะคะหน่วยแปดนะคะงวดต่อมาออกที่แปดหนึ่งสอง สิบหนึ่งหน่วยสองนะคะงวดต่อมาออกที่สองศูนย์สองสิบศูนย์หน่วยสองนะคะงวดต่อมาออกที่สี่สี่หก สิบสี่หน่วยหกนะคะงวดต่อมาออกที่เก้าห้าหนึ่ง สิบห้าหน่วยหนึ่งนะคะ งวดต่อมาออกที่เก้าเก้าศูนย์สิบเก้าหน่วยศูนย์นะคะงวดต่อมาออกที่ศูนย์เก้าเจ็ด สิบเก้าหน่วยเจ็ดนะคะงวดต่อมาออกที่เจ็ดห้าเจ็ดนะคะสิบห้าหน่วยเจ็ด งวดต่อมาออกที่ห้าสี่สี่สิบสี่นะคะหน่วยสี่ งวดต่อมาออกที่เก้าเจ็ดเก้านะคะสิบเจ็ดหน่วยเก้านะคะงวดต่อมาออกที่ศูนย์หกสามสิบหกหน่วยสามนะคะ เสร็จแล้วนะคะงวดต่อมานะคะออกที่สามเก้าห้านะคะสิบเก้าหน่วยห้างวดต่อมาออกที่หกศูนย์สามนะคะสิบศูนย์หน่วยสามนะคะเสร็จแล้วงวดที่ผ่านมานะคะ หลักสิบได้หกหนึ่งสองหลักหน่วยได้หกหนึ่งสองนะคะผลรางวัลออกมาที่หกสองหกนะคะสิบสองนะคะหน่วยหกนะคะ เสร็จแล้วนะคะสถิติของเขาเนี่ยยี่สิบเอ็ดงวดนะคะเราไปดูสูตรของงวดนี้กันนะคะ สูตรหลักสิบนะคะเราใช้หลักพันบวกร้อยบนสองครั้งหน่วยบนสิบล่างสี่ครั้งร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งหกครั้งสิบหน้าครั้งที่สองสองครั้งหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งและบวกครั้งที่สี่ ตัวเลขที่บวกกันมากกว่าสองหลักแอนมีเขียนไว้ข้างบนแล้วนะคะเจ็ดบวกสองเท่ากับเก้า เก้าบวกหกเท่ากับห้า ห้าบวกแปดเท่ากับสาม สามบวกศูนย์เท่ากับสาม สามบวกศูนย์เท่ากับสาม สามบวกสี่เท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกสี่เท่ากับหนึ่งนะคะหนึ่งบวกห้าเท่ากับหก หกบวกหนึ่งเท่ากับเจ็ด เราจะได้นะคะหลักสิบในงวดนี้นะคะหนึ่งหกเจ็ด หลักหน่วยนะคะเราใช้หลักแสนบวกหลักหมื่นบวกหน่วยบนสิบหน้าครั้งที่หนึ่งสิบหน้าครั้งที่สองหน่วยหน้าครั้งที่สองสองครั้งสิบท้ายครั้งที่หนึ่งห้าครั้งหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งร้อยท้ายครั้งที่สอง สิบท้ายครั้งที่สองสามครั้งเก้าบวกเก้าเท่ากับแปดแปดบวกหกเท่ากับสี่สี่บวกเจ็ดเท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกศูนย์เท่ากับหนึ่งหนึ่งบวกแปดเท่ากับเก้าเก้าบวกห้า เท่ากับสี่สี่บวกสี่เท่ากับแปดแปดบวกสามเท่ากับหนึ่งหนึ่งบวกหกนะ เท่ากับเจ็ดนะเจ็ดบวกห้าเท่ากับสองสองบวกหนึ่งเท่ากับสามเราจะได้นะ หลักหน่วยนะงวดนี้นะคะเจ็ดสองสามเสร็จแล้วเราไปดูด้านหน้ากันก่อนนะคะ หลักสิบนะคะหนึ่งหกเจ็ดนะคะหลักหน่วยนะคะเจ็ดสองสามนะคะในงวดประจำวันที่ หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะเราลุ้นนะคะ สองตัวบนนะคะ เดี๋ยวเราไปจับคู่ชุดด้านหลังนะคะ จับคู่ชุดนะคะจะได้ที่คู่ชุดหนึ่งเจ็ดหนึ่งสองหนึ่งสามหกเจ็ดหกสองหกสามนะคะเจ็ดเจ็ดเจ็ดสองเจ็ดสามนะคะทั้งหมดนะคะเก้าคู่ชุดตรงนะคะในงวดประจำวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะเพื่อนๆนะคะชอบสองตัวบนตัวไหนนะคะก็เลือกวิเคราะห์นะคะพิจารณานะคะนำไปเสี่ยงด้วยตัวของเพื่อนเองนะคะสำหรับคลิปนี้นะถ้าเพื่อนๆชอบนะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะก็ขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำติชมนะคะเจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ